เข้า 90 ล่างตรงๆแอสมาร์ทคนเหนือมังกร 1 ตุลาคม 2564 ให้เลขนี้นะ พร้อมกับชุดบนและล่าง 2 ตัวคนคอหวย คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะจ้าที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ ฤดูกาลใหม่ก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะสำหรับชุดตัวเลขที่แม่มอนจะนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็จะมีของแอสมาร์ทคนเหนือมังกรนะคะ แล้วก็ของรัฐบาลชุดบนล่างคนคอหวยเป็นชุด2ตัวนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เชิญพบกับแนวทางชุดแรกกันเลยค่ะ เริ่มกันที่แนวทางของแอดสมาร์ทนะคะท่านผู้ชมสำหรับที่ผ่านมาค่ะ สถิติเข้ามาแล้ว 5 งวดติดนะคะ 16 กรกฎาคมเข้า 70 ล่างตรงๆนะคะ 1 สิงหาคมเข้า 69 ล่างตรงๆค่ะ 16 สิงหาคมเข้า 23 นะคะ 1 กันยายนเข้า 79 ล่างตรงๆนะคะ และก็มีชุด 75 บนแถมมาด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ 16 กันยายนนะคะ ก็เข้าที่ 90 ล่างตรงๆเช่นกันค่ะสำหรับชุดนี้ค่ะ แม่มอนก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่นะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ 2 ตัวล่างตรงๆรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะคะ เด่นที่ 6 ค่ะ ลูดและลากเลยนะคะชุด 2 ตัวที่ให้มาค่ะ 16 56 36 และ 76 นะคะ ต่อด้วยแนวทางชุดล่างของคนคอหวยนะคะ งวดวันที่ 1 เดือน 10 64 ค่ะ ชุดตัวเลขเด่นที่ให้มานะคะ 8 3 6 1 3 5 และ 47 นะคะ ส่วนชุดรองค่ะ 8 5 8 7 6 5 6 7 3 1 และ 43 นะคะ ชุดนี้ก็จะมีชุด 67 และก็ 61 นะคะ ที่ชนเด่นกับแนวทางของแอดสมาร์ทนะคะ ท่านผู้ชมเราก็มาลองลุ้นดูนะคะว่างวดนี้จะมาไหมนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาคนคอหวยก็ไม่มานะคะ ต่อกันที่ชุดบนค่ะสำหรับคนคอหวยนะคะ ชุดบนงวดที่ผ่านมาก็ไม่มานะคะ ซึ่งก็หลุดไปแล้ว2งวดนะคะ ท่านผู้ชมเราก็มาลองลุ้นกันงวดใหม่ดูค่ะว่าจะมาไหมนะคะสำหรับชุดบนและล่าง2ตัวบนที่ให้มานะคะ ท่านผู้ชมก็จะมี เน้นในวงกลมนะคะก็คือ 4 3 6 3 5 5 และ 57 นะคะ ชุดสำรองค่ะ 4 5 4 7 6 5 6 7 5 2 และ 54 นะคะสำหรับชุดนี้ค่ะมี 6 7 ชุดของคนคอหวยให้ทั้งบนและล่างนะคะ ชุด 6 3 3 6 ก็จะชนกับแนวทางของแอสมาร์ทนะคะที่ให้ชุดล่างมานั่นเองค่ะ ต่อด้วยแนวทางของหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์นะคะ งวดใหม่ค่ะบนและล่างนะคะเป็นชุดเด่นค่ะ1ตุลาคม 64 ชุด 2 ตัวที่ให้มานะคะ 46 76 60 36 และ 40 นะคะ ชุดนี้ก็มี 76 นะคะท่านผู้ชมและก็มี 36 ที่ชนกับแนวทางของคนคอหวยและก็แอดสมาร์ทด้วยนะคะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะมาไหมสำหรับ 76 นะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาค่ะหลายท่านหลายอาจารย์ก็ให้มานะคะสำหรับชุด 76 ค่ะ ก็ไม่มาค่ะ เราก็มารอลุ้นกันต่อค่ะว่างวดนี้จะมี 7 ไหมนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมา 7 ไม่มาเลยนะคะ 9 มาแทนทั้งบนและล่างเลยค่ะ มาต่อกันที่แนวทางนี้นะคะ ท่านผู้ชมเป็นแนวทางของ @DET นะคะแม่มอนบรูว่าสิอ่านจังได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขออ่านแบบนี้กันแล้วกันค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่ 53 นะคะ ซึ่งเป็นตัวกลับบนนั่นเองค่ะ ถามว่าแม่มอนเห็นไหมเห็นนะคะ แต่ว่าไม่ได้นำเสนอนะคะ เนื่องจากว่าแม่มอนเสนอไม่ทันนะคะ ท่านผู้ชม ชุดตัวเลขเขาก็ให้มาก่อนหวยออกอยู่นะคะ แน่นอนว่าเป็นของแท้และมีอยู่จริงค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 เดือน 10 64 นะคะ ชุด 2 ตัวที่ให้มาค่ะ 05 06 07 21 31 และ 41 นะคะ ให้กันที่ 36 และ 46 ค่ะ มาลุ้นต่อกันครับนะคะสำหรับน้ำใจนะคะ 440 89 96618 ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะท่านผู้ชม มาตามกันต่อที่แนวทางของคนนอนนานะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลไทยนะคะชุด2ตัวล่างก็เข้าที่ 90 ตรงๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้ค่ะแม่หมอนไม่เห็นนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันที่งวดใหม่นะคะรัฐบาลไทย2ตัวล่างเม็ดเดียวนะคะ16ค่ะชุด2ตัวที่ให้มา16 36 06และ56นะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าชุดตัวเลข16และ36นะคะก็ชนกับแนวทางของแอดสมาร์ทคนเหนือมังกรนะคะและก็ชนกับแนวทางของคนคอหวยด้วยนะคะท่านผู้ชมเราก็มารอลุ้นกันค่ะ มาตามกันต่อที่แนวทางเลขเด็ดใบดำนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะก็มีเข้านะคะท่านผู้ชมแต่ว่าชุดที่เขาให้มาต้นฉบับแม่มอนไม่เห็นนะคะชุดต้นฉบับก็จะเข้าที่935ตรงๆเลยนะคะส่วนแม่มอนจะเห็นอีกชุดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ค่ะให้มาแล้วนะคะมีมา2ชุดค่ะเราก็มาดูกันนะคะว่าชอบชุดไหนและก็ชุดไหนเป็นชุดจริงนะคะเลขเด็ดใบดำชุดแรกค่ะ1ตุลาคม2564ชุดตัวเลขเด่นบนเด่นที่3และ4นะคะเป็นคู่โต๊ดค่ะ ชี้ขาดที่9นะคะ ชุด3ตัวค่ะ893 895ฟันที่89 93 94และ95นะคะชุดที่2ค่ะ1ตุลาคม2564เลขเด็ดใบดำให้รวยนะคะเลขเด่นบนเด่นที่7และ4นะคะเป็นคู่โต๊ดค่ะชี้ขาดที่8นะคะชุด3ตัวที่ให้มาค่ะ874 876นะคะฟันที่74 76 84และ87ค่ะก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันที่ผ่านมาแม่มอนจะเห็นชุดนี้นะคะท่านผู้ชมเลขเด็ดใบดำชุดตัวเลขเด่นบนเด่นที่1และ5นะคะ แต่ว่า แม่มอนบ่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเนื่องจากว่า เวลามันจันจอเนาะพี่น้องเนาะแม่มอนก็นำเสนอบ่ทันแม่มอนแคปไว้อยู่เด้อจ้ะ ให้ก่อนหวยออกเนาะเพิ่นให้มาก็ได้พี่น้อง งวดใหม่ก็มี2ใบเฮาก็มารอลุ้นกันเนาะจ้ะว่าชุดใดจะมาเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะให้เข้าเป็นตัวโต๊ด3ตัวนะคะ359ค่ะชุด2ตัวก็ให้เข้าเป็นตัวกลับนะคะ53นั่นเองค่ะ เราจะมาปิดท้ายกันที่ข่าวคราวของป้าม่วงนะคะท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมาค่ะป้าม่วงก็ให้เข้าที่ 3 ตัวตรงๆ และก็ 2 ตัวตรงๆนะคะ และก็ทำให้เกิดชุดปลอม กลุ่มไลน์ที่ปลอม แล้วก็เฟซปลอมอะไรเยอะแยะมากมายออกมาค่ะ ทำให้ป้าม่วงแกเครียดนะคะ ที่มีการปลอมแปลงตัวเลขออกมา ท่านกลัวว่าพวกเราจะโดนหลอกนะคะ แกเครียดลูกชายแกก็เลยแนะนำว่าให้คุณแม่เลิกให้ตัวเลขโดยถาวรนะคะ ท่านผู้ชม เราก็ไม่ต้องรอของป้าม่วงแล้วนะคะ เนื่องจากว่า แกก็ แกคิดแกเครียดมากเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเครียดเนาะ เพิ่นย้านหมู่เฮาถูกหลอกเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยชีวิตบ่มีความสุข ลูกเพิ่นก็เลย ให้ยุติบ่ให้มีการบ่ให้ป้าม่วงให้เลขเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ท่าของอาจารย์คนอื่นที่แม่นๆเนาะจ้ะ ก็มาแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ เราจะ ได้ไม่ต้องไปโดนหลอกว่าชุดนี้จริงไหม ชุดนี้แท้ไหม อันไหนปลอมอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็ต้องขอขอบคุณป้าม่วงด้วยค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางมาให้เรานะคะสำหรับใครที่ตามป้าม่วงแล้วได้ก็ ดีใจด้วยนะคะสำหรับแม่ม่อนก็ได้นำเสนอไปอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่ม่อนเพิ่งเห็นเป็นงวดแรกเนาะจ้ะก็เลยบ่ได้ตามเพิ่นเนาะ ค่ะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้แมวมอนเด้อเนาะจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีค่ะ